สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธ เมติยะ ธรรมะทั้งหลายห้าประการต่อไปนี้ เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ ห้าอย่าง คือเธอในกรณีนี้ เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี นี้เป็นธรรมะข้อที่หนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมติยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือเธอในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติ เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้ที่มีประมาณน้อย สมาทานอยู่ใน สิกขาบททั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่สอง ที่เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือเธอนั้นเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต กล่าวคือเรื่องให้ปรารถนาน้อย เรื่องให้เกิดความสันโดษ เรื่องให้เกิดความสงัด เรื่องให้ไม่คลุกคลีด้วยหมู่ เรื่องให้ปรารภความเพียร เรื่องให้มีศีล เรื่องให้มีสมาธิ เรื่องให้มีปัญญา เรื่องให้เกิดวิมุตติ และเรื่องที่ให้เกิดวิมุตติญาณทัศนะ นี้เป็นธรรมะข้อที่สาม ที่เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมกิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือเธอในกรณีนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละ อกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระ ในกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ ที่เป็นไปเพื่อความสุขรอบ ของเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมกิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือเธอนั้นเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องให้ถึงธรรมสัจจะ แห่งการตั้งขึ้น และการตั้งอยู่ไม่ได้ อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า ที่เป็นไปเพื่อความสุขรอบ แห่งเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่สุขรอบ เมคียะ เมื่อเธอเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดี ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เธอพึงหวังได้ คือจะเป็นผู้มีศีล จะได้โดยง่ายซึ่งธรรมกถา จะเป็นเครื่องเปิดโลกแห่งจิต เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง จะเป็นผู้ปรารภความเพียร และจะเป็นผู้มีปัญญา เมกิยะ เธอนั้นตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมะสี่ประการ ให้ยิ่งขึ้นไป คือเจริญอสุภะเพื่อละราคะ เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท เจริญอานาปานสติ เพื่อตัดเสียซึ่งวิตก เจริญอนิจจสัญญา เพื่อถอนความสำคัญมั่นหมายในตัวตน กล่าวคือเมื่อเจริญอนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ย่อมมั่นคง ผู้มีอนัตตสัญญาย่อมถึงซึ่งการถอนความสำคัญมั่นหมายในตัวตน นั่นคือนิพพานในปัจจุบันนั่นเดียว ภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีความคิดอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ชนทั้งหลายพึงฟังธรรมของเรา ก็แลครั้นฟังแล้ว พึงเลื่อมใสซึ่งธรรม ผู้ที่เลื่อมใสแล้วเท่านั้น จะพึงทำอาการของผู้เลื่อมใสต่อเราดังนี้ แล้วย่อมแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แล ไม่บริสุทธิ์ ส่วนภิกษุใดแล เป็นผู้มีความคิด อย่างนี้ว่า พระธรรม เป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาค ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นข้อปฏิบัติ อันบุคคลจะพึงเห็นได้เอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกกันเข้ามาดู ควรน้อมเข้ามาสู่ตน อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน โอ๋หนอ ชนทั้งหลายพึงฟังธรรมของเรา ก็แลครั้นฟังแล้วจะพึงรู้ทั่วถึง ก็แลครั้นรู้ทั่วถึงแล้วจะพึงปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้นดังนี้ จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น เพราะอาศัยความที่แห่งธรรมะเป็นธรรมอันดี จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น เพราะอาศัยความกรุณา จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น เพราะอาศัยความเอ็นดู จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น เพราะอาศัยความอนุเคราะห์ จึงแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่น ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของภิกษุเห็นปานนี้แล บริสุทธิ์ ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ เราประพฤติไม่ใช่เพื่อหลอกลวงคนให้นับถือ ไม่ใช่ประพฤติเพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร ไม่ใช่เพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะ และเสียงสรรเสริญเยินยอ ไม่ใช่เพื่ออานิสงส์ จะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือเพื่อค้านลัทธิอื่นใดให้ล้มไป และไม่ใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่า เราได้เป็นผู้พิเศษ อย่างนั้นอย่างนี้ก็หาไม่ได้ที่แท้ พรหมจรรย์นี้ เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อละเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อดับทุกข์สนิท เรื่องการทำสมาธิ มีเคล็ดลับเหมือนแม่โคปีนภูเขาที่ลาดชัน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนโคที่หากินตามภูเขา ผู้โง่เขลา ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ มันได้คิดว่า จะเที่ยวไปสู่ทางที่ไม่เคยไป จะกินหญ้าที่ไม่เคยกิน จะดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่มดังนี้ มันวางเท้าหน้าอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อยกเท้าหลัง จึงพลาดล้ม มันก็ไม่อาจไปถึงทิศทางที่ไม่เคยไป ไม่ได้กินหญ้าที่ไม่เคยกิน ไม่ได้ดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม และทั้งไม่อาจกลับมาสู่ที่ที่มันเคยยืนคิดทีแรกโดยสวัสดีด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า โคตัวนั้นซึ่งหากินตามภูเขาเป็นโคโง่เขลา ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุบางรูปในกรณีนี้เป็นคนพาล ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวก แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ และเธอนั้น ก็ไม่เสพอย่างทั่วถึง ไม่ทำให้เจริญ ไม่กระทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ไม่ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตนตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดว่า ถ้ากระไร เพราะความเข้าไปสงบระงับแห่งวิตกวิจาร เราพึงเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ แต่เธอ ก็ไม่สามารถ จะสงบระงับวิตกและวิจารเข้าถึงทุติยฌานได้ เธอคิดต่อไปว่า ถ้ากระไร เราจะย้อนกลับเข้าสู่ปฐมฌาน อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวกเป็นต้นดังนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌานเป็นต้นนั้นได้ เรากล่าวว่า พังแล้วทั้งสองด้าน เสื่อมแล้วทั้งสองฝ่าย เช่นเดียวกับโคภูเขาอันโง่เขลา ไม่มีไหวพริบ ไม่รอบรู้ทิศทาง ไม่ฉลาดเพื่อเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระตัวนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนโคภูเขา ที่ฉลาดเฉลียว มีไหวพริบ รอบรู้ทิศทาง ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ มันได้คิดว่า จะเที่ยวไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยไป จะกินหญ้าที่ไม่เคยกิน จะดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม ดังนี้ มันวางเท้าหน้าอย่างถูกต้อง แล้วจึงค่อยยกเท้าหลัง มันก็สามารถไปสู่ทิศทางที่ไม่เคยไป ได้กินหญ้าที่ไม่เคยกิน ดื่มน้ำที่ไม่เคยดื่ม และทั้งสามารถจะกลับมาสู่ที่ที่มันเคยยืนคิดทีแรก โดยสวัสดีได้ด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า โคภูเขาตัวนี้ เป็นโคฉลาดเฉลียว มีไหวพริบ รอบรู้ทิศทาง ฉลาดเพื่อจะเที่ยวไปตามภูเขาอันขรุขระ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เธอบางคนในกรณีนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน เป็นบัณฑิต มีไหวพริบ รอบรู้ทิศทาง ฉลาดเพื่อจะสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดจากความวิเวก แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ เธอเสพอย่างทั่วถึง ทำให้เจริญ ทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิต อันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่า ถ้ากระไร เพราะความเข้าไปสงบระงับแห่งวิตกและวิจารเสียได้ เราพึงเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิ แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นเถิดดังนี้ เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับทุติยฌาน ก็เข้าถึงทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรม อันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิ เธอเสพอย่างทั่วถึง ทำให้เจริญทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้น ให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอคิดต่อไปว่า ถ้ากระไร เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เราพึงเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ พึงเสวยสุขด้วยนามกาย เข้าถึงตติยฌาน อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุขดังนี้ แล้วแลอยู่เถิด เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัด อยู่กับตติยฌาน ก็เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และพึงได้เสวยสุขด้วยนามกาย เข้าถึงฌานที่สามเป็นต้น เธอนั้นเสพอย่างทั่วถึง ทำให้เจริญทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้ด้วยดี เธอจึงคิดสืบไปว่า ถ้ากระไร เพราะละสุขและละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน เราพึงเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์และสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา แล้วตั้งอยู่ในธรรมนั้นได้ ดังนี้เถิด เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัด อยู่กับฌานที่สี่ ก็เข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์และสุข เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน เธอนั้น เสพอย่างทั่วถึง ทำให้เจริญ ทำให้มาก ซึ่งนิมิตนั้น ตั้งทับซึ่งนิมิตนั้นให้เป็นนิมิตอันตั้งไว้แล้วด้วยดี เธอคิดต่อไปว่า ถ้ากระไร เพราะก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไป แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ทำไว้ในใจ ซึ่งนานัตตสัญญา เราพึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สุดดังนี้ แล้วตั้งอยู่ในธรรมนี้เถิด ดังนี้ เธอนั้น เมื่อไม่ข้องขัดอยู่กับอากาสานัญจายตนะ ก็เข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการกระทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สุดดังนี้ มีในสมัยหนึ่ง ที่ท่านพระอานนท์ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเช้านี้ ข้าพระองค์ครองจีวรถือบาตร เข้าไปบิณฑบาต ในเมืองเวสาลี ได้เห็นพวกลิจฉวีกุมารเป็นอันมาก ทำการฝึกยิงลูกศรอยู่ที่สันธาคาร ยิงลูกศรรอดช่องดานที่เจาะไว้แต่พอดีจากที่ไกล ลูกไหนลูกนั้นไม่มีผิดเลย ครั้นเห็นแล้ว ข้าพระองค์คิดว่า ลิจฉวีกุมารเหล่านี้ฝึกแล้ว ฝึกดีแล้วหนอ คือข้อที่สามารถยิงลูกศร รอดช่องดาน ที่เจาะไว้แต่พอดีจากที่ไกล ลูกไหนลูกนั้นไม่ผิดเลยพระเจ้าข้า อานนท์ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร อย่างไหนจะทำได้ยาก หรือมีได้ยากกว่ากัน คือข้อที่คนยิงลูกศร รอดช่องดาน ที่เจาะไว้แต่พอดีจากที่ไกล ลูกไหนลูกนั้น ไม่มีผิดเลย กับคนที่แทงทะลุปลายขนทราย ด้วยปลายขนทรายที่ผ่าแล้วเป็นเจ็ดส่วนเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สิ่งที่มีได้ยากกว่า คือการที่แทงขนทรายด้วยปลายขนทรายที่ผ่าแล้วเจ็ดแล่งพระเจ้าข้า อานนท์ ยังมีคนผู้แทงตลอด ซึ่งการแทงตลอดอันยากไปกว่า คือบรรดาคนที่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจตามที่เป็นจริงว่า นี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี้คือความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ อานนท์ ประเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบความเพียร อันเป็นเรื่องกระทำเพื่อให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้เถิด เรื่อง หลักที่ควรรู้เกี่ยวกับทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวว่า พึงรู้จักทุกข์ พึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของทุกข์ พึงรู้จักความเป็นต่างกันของทุกข์ พึงรู้จักผลของทุกข์ พึงรู้จักความดับไม่เหลือของทุกข์ และพึงรู้จักทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้นั้น ข้อนั้น เรากล่าวหมายถึงอะไรเล่า คือข้อนั้น เรากล่าวหมายถึงความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ความปรารถนาอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างนั้นสมหวัง นั่นเป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เหตุเป็นแดนเกิดของทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือตัณหานี้นั่นเอง เป็นเหตุเป็นแดนเกิดของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายความเป็นต่างกันของทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือทุกข์ที่มีประมาณยิ่งมีอยู่ ทุกข์ที่มีประมาณน้อยมีอยู่ ที่คลายช้าก็มีอยู่ ที่คลายเร็วก็มีอยู่ นี้เรียกว่าความเป็นต่างกันของทุกข์ ภิกษุทั้งหลายผลของทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งครอบงำแล้ว มีจิตอันความทุกข์รวบรัดแล้ว ย่อมเศร้าโศก ระทมใจ คร่ำครวญ ตีอกร่ำไห้ ถึงความเป็นผู้งุนงงคลั่งเพ้อ หรือว่า ถูกความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ครอบงำแล้ว มีจิตอันความทุกข์รวบรัดแล้ว ย่อมถึงการแสวงหาที่พึ่งภายนอกว่า ใครหนอ ย่อมรู้วิธีเพื่อความดับไม่เหลือของทุกข์นี้ สักวิธีหนึ่ง หรือสองวิธีดังนี้ เรากล่าวว่า ความทุกข์มีความหลงไหลเป็นผล หรือมิฉะนั้น ก็มีการแสวงหาที่พึ่งภายนอกเป็นผล นี้เรียกว่า ผลของความทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ความดับไม่เหลือของทุกข์นั้น เป็นอย่างไรเล่า คือความดับไม่เหลือของทุกข์มีได้ เพราะความดับ ไม่เหลือของตัณหา อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นทางให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ได้แก่ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ และการตั้งใจมั่นชอบ คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า พึงรู้จักทุกข์ พึงรู้จักเหตุเป็นแดนเกิดของทุกข์ พึงรู้จักความเป็นต่างกันของทุกข์ พึงรู้จักผลของทุกข์ พึงรู้จักความดับไม่เหลือของทุกข์ และพึงรู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้นั้น เรากล่าวหมายถึงข้อความนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมสมาทาน ที่มีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นวิบากต่อไปนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเว้นจากการฆ่าสัตว์ พร้อมด้วยทุกข์บ้าง พร้อมด้วยโทมนัสบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัส เพราะการเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นปัจจัย เป็นคนที่เว้นขาดจากการถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ พร้อมด้วยทุกข์บ้าง พร้อมด้วยโทมนัสบ้าง ย่อมเสวยทุกขโทมนัสเพราะการเว้นจากการฆ่าสัตว์ เพราะการเว้นจากการถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้เป็นปัจจัย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นคนเว้นขาดจากการแกล้งกล่าวเท็จ เป็นคนเว้นขาดจากการพูดยุยงให้แตกกัน เป็นคนเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เป็นคนไม่มีอภิชฌา เป็นคนไม่มีพยาบาท และเป็นคนมีความเห็นชอบ พร้อมด้วยทุกข์บ้าง พร้อมด้วยโทมนัสบ้าง ย่อมได้รับทุกขโทมนัส เพราะ มีการไม่ประพฤติผิดในกาม เพราะมีการไม่แกล้งกล่าวเท็จ มีการไม่พูดคำยุยงให้แตกกัน มีการไม่พูดคำหยาบ มีการไม่มีอภิชา มีการไม่พยาบาท เป็นคนมีความเห็นชอบเป็นต้น เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลายธรรมสมาทานนี้ เรากล่าวว่า มีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นวิบากต่อไป ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์